สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่
เผ็ดกว่าน้ำตาไหลเลย
เผ็ดน้ำตาไหล
ร้านยำยามเย็นนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมพี่กุ้ง เพราะว่า ไม่ได้ออกมาจากบ้านประมาณ5 วันได้แล้วนะครับ เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็แจ้งข่าวนะครับร้านยำยามเย็นที่หายไป ไม่ใช่สิ
ไปไปหายหายหายไป
ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับที่หายไป
อ๋อ
คือน้องกุ๊กป่วยนะครับ ก็เดี๋ยวหายเมื่อไหร่ก็จะมาขาย แล้วก็ จะมีคลิปให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ดูพี่กุ้งไปก่อน อันนี้ยำอะไรครับ
นี่ยำปลาหมึกจ้ะ
ยำปลาหมึก จริงๆแล้วหมึกเขาไม่ได้เรียกปลาเนาะก็เรียกหมึกเฉยๆเนาะ
ยำหมึก
ความติดปาก
ใช่ ติดปาก
เมื่อก่อนนี้ผมเรียกปลาหมึกมี FC มาท้วงบอกว่า ปลาหมึกไม่ใช่ปลา ดูสีสันน้ำยำครับ
ลูกค้าบอกเอาเผ็ดๆเอารสจัดๆเผ็ดๆเผ็ดแบบร้องไห้เลยลูกค้าบอก
อาจารย์ ปิดคอขาดเลย
เผ็ด ไม่กล้าชิมเลยไหมคะ
อ่า
เผ็ดพอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวไปซื้อพริกให้
<laughs>
ช่วงนี้พริกไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
หมดได้ไหมเม็ดละบาทนี่หมดไหม
ช่วงก่อนนั้น200อะอันนี้60แล้วลงมาหน่อย
น้ำยำของพี่กุ้งเนี่ยจะเป็นน้ำยำที่ บอกได้เลยว่า ต้องลองมาโดนนะครับ เป็นน้ำยำที่แซ่บซีด
อันนี้หมึกกระดองจ้ะ
เป็นน้ำยำเงินล้านเลยก็ว่าได้เนาะ
เป็นน้ำยำ น้ำยำอะไรอ่ะ น้ำยำสูตรตัวเอง
เท่าไหร่ครับ
70 บาท
พี่กุ้งจะใช้เป็น หมึกอย่างดีนะครับ
หมึกกระดอง
หมึกกระดองนะฮะ
ถ้ามีก็จะเอาหมึกกระดองมาให้แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นหมึกคั่ว ถ้าวันไหนมีก็จะเป็นหมึกกระดองหมึกหอมหมึกอะไรเงี้ยมันจะอร่อย
ครับ
ถ้าอยู่ในน้ำแข็งมันจะแบบ ของมันจะแบบ เหมือนแบบว่า เนื้อมันจะกรอบอ่ะ มันจะไม่ช้ำอ่ะ
การจัดเก็บวัตถุดิบของพี่กุ้งแล้วเนี่ย จะเก็บในน้ำแข็งอย่างดีนะครับเพื่อให้วัตถุดิบคงความสดอยู่เสมอนะครับ ส่วนหอยแครงที่นี่จะเป็นหอยแครงที่แกะแล้วก็ต้มมาแล้วนะครับ
เอาอันนี้ออกก่อน
พวกผักต่างๆพี่กุ้งก็จะใส่ตู้ไว้แบบนี้นะครับ
ไม่แพ้ ไม่มีหรอ นะไม่รู้ใครจะมากินด้วยอันนี้กั้งในไข่ด้วยนะ
ส่วนถังนี้จะเป็นถังมหาสมบัติเลยนะครับ ตอนนี้มีกั้งด้วย แล้วก็ปูม้าเนี่ยพี่กุ้งจะใช้น้ำแข็งโปะไว้แบบนี้นะครับ เพื่อคงความสดแล้วก็ คงรสชาติที่ดีไว้ พื้นที่ใช้สอยน้อยแต่ก็จัดของไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ไม่เช่นนั้นแล้วจะหาไม่เจอนะ
มือก็สั้นตัวก็สั้นขาก็สั้น อันนี้เขาจะกิน ไม่ใส่น้ำตาล
กี่ยำครับชุดนี้
หนูเอาปูม้ากั้งอย่างเดียวก่อนเนาะ มามือกับกุ้งเหรอ
เป็นลูกค้าที่ไม่ทานน้ำตาลนะครับ ก็จะใส่แต่ผงชูรสเนาะ
ใส่ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็มะนาวจ้ะ แล้วก็กินไม่เผ็ดมาก
เผ็ดมากพี่กุ้งก็จะเตรียมพริกพิเศษมาเพิ่มให้นะครับ มะนาวน้ำดีมากเลย
แพงอยู่พี่
อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า
ไม่สบาย
มันมีผลจริงๆพี่กุ้ง ลิ้นเลื่อนพันกันมั่วไปหมดอ่ะ
เน่าน้ำเยอะจริงเปรี้ยวปิดเลย
เขาเรียกมะนาวอะไรนะ
น้ำแป้นเหรอพี่
มะนาวแป้น ครับพี่กุ้ง มาซื้อยำก็จะซื้อขนมนมเนยมาฝากกันนะ
ได้กินของตลอดอะแม่ค้าร้านเนี้ย
ก็เป็นมิตรภาพดีๆระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ เอาไปใช้กันได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
ได้กินของฟรีตลอดอะพี่หนู มีใส่กั้งด้วย
กั้งเนี่ยแม่ค้าก็จะ ตัดมาเอาเฉพาะส่วนเนื้อเนาะแล้วก็มาแกะให้อีกทีนะครับ จะได้ไม่ต้องแกะยากเนี่ย
อันนี้มีไข่ด้วยนะพี่
เนื้อแน่นๆเลยนะครับ ใครอยากทานกั้งมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าไม่ต้องแกะ
มีไม่เยอะหรอก <laughs> ทำไม่ไหว
แต่ แนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับ หรือ ไลน์มาสั่งจองไว้ก่อน แม่ค้าทำเยอะไม่ไหว <laughs> มันแกะยากเนาะ
มันทำยากนะพี่ขามันเยอะมากกั้งอ่ะ แกะยากแล้วมันก็แบบ ผัดกันกินพี่หมดแล้วก็พรุ่งนี้มากินใหม่
ถ้าไม่สดจริงจะไม่เห็นเนื้อแบบนี้นะ แกะมาจะเจอแต่ความว่างเปล่า <laughs> ไปเจอช่วงที่เขากำลังไดเอทอยู่เงี้ย
กั้ง กั้งเขาจะแบบว่าเนื้อเขาจะหายไวมาก
พี่อันนี้มันโอนได้ไหม
โอนได้เลย โอนธนาคารนะลูกนะ
ใช่ใช่
นี่
แป๊บนึงหนูนะดูก่อนลูก <laughs>
เอายำมะม่วง
ยำมะม่วงใส่อะไรหนูประกอบเหรอ
ยำมะม่วงปลากรอบ
จ้ะ
แล้วก็ ที่ยำ
นี่เขากินไม่ค่อยเผ็ดนะพี่สีมันก็เลยเป็นแบบนี้
ยำทะเลด้วย
แป๊บนะลูกนะ สั่งไว้ก่อนเดินซื้ออะไรก่อนไหมเดี๋ยวทำให้
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้เอาทำเอายำทะเลเนาะ
ยำทะเลกับยำมะม่วง
ยำมะม่วงประกอบกับยำทะเล
พี่กุ้งยกมาให้ชมชัดๆหน่อย
อันนี้เผ็ดกินเผ็ดน้อยจ้า
นี่นะครับ
ไม่ใส่น้ำตาล
กลิ่นหอมมาก นะครับลูกค้าก็ มานั่งทานชิลๆชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับเนี่ย สวยงาม
อันนี้ยำ
ขออภัยนะครับ บางทีแอดก็เข้าใจนะครับว่า FC อยากจะชมคลิปไม่อยากจะฟัง อะไรที่มันนอกเหนือจากคลิปแต่ก็อยาก ก็คือผมก็อยากจะ
ปลาหมึกไม่มาหนู
ใช่อะ
บอกเนาะว่า
น้องไม่มา
ชี้แจงว่าที่เราหายไปไม่มีคลิปลงเพราะอะไรนะครับ
เอาอะไร
ตรงนู้นน่ะเป็นร้านพี่เขา พี่เขย ใช่ป้ายแดงๆอ่ะหนู กินได้อยู่นะ
เก็บก่อนนี้
เอาเสือปะ
เชื่อมีไหม แล้วเดี๋ยวหนูมาเอาตะไคร้กุ้งสดนะ
เดี๋ยวก็ จ้า จ้า
สั่งเมื่อตะกี้ใช่ไหม
อันนี้ของน้อง
เอาคนละเจ้ากัน
อันนี้กุ้งกับปลาหมึกใส่ตะไคร้จ้ะ
ไม่ใช่สองคนนะเมื่อกี้เนี้ย
สองคนยำทะเลกับยำ อะไรนะมะม่วงปลากรอบใช่จ้ะ
อ๋อคนละชุดกันใช่ไหม นี่นะครับ ทุกพื้นที่ สามารถ ใช้ประโยชน์ได้อย่าง ลงตัว แล้วก็คิดเองด้วยนะครับเพราะว่ามีช่างประจำตัวอยู่
คิดแล้วก็ให้เขาทำให้ ช่างก็ไม่ค่อยว่างเลย
คือแฟนพี่กุ้งเนี่ยเขาเปิดร้านซ่อมอยู่นะครับ มาแล้ว signature ของทางร้าน วันนี้ขออภัยนะครับพูดผิดเยอะมากจริงๆเลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะครับห่างหายไปเป็นอาทิตย์
อันนี้คล้ายๆผ้ากุ้งแต่ใส่ปลาหมึกด้วย
อ๋อลูกค้าเพิ่มปลาหมึกเข้าไปด้วย
ใช่เขากินประจำ
อยากทานอะไรก็สั่งมาได้เลยครับถ้ามีวัตถุดิบพี่กุ้งทำให้ได้หมดนะ
อันนี้ก็เด็ดไว้ไม่ได้นะพี่เวลามันจะหอมเวลาเราเด็ดออกจากก้านเนี่ย
คือส่วนมากลูกค้าของพี่กุ้งเนี่ยเขาจะเป็นคนทำอาหารนะเขาจะดูออกนะครับ แล้วก็จะชอบตามมาทานกัน เพราะพี่กุ้งเนี่ยใส่ใจมาก
ขายตาม
ขายไม่เน้นรวยนะครับ ขายของต้องให้ลูกค้าเรียกก่อนนะครับเพราะว่าแม่ค้าบอกร้อน นี้ลูกค้าโทรยิกยิกยิกตามนะ
ค่ะโทรตามกับทุกวัน ออกมาได้แล้ว อันนี้จะ
นี่นะครับ โอเค คือหน้าที่มันน้อยนะครับ เวลาแพนกล้องเนี่ยมันจะติดนู่นติดนี่ บางทีมุมกล้องมันก็อาจจะ จำกัดไปบ้าง ก็ต้อง ทำความเข้าใจกับ FC เนาะ
จ้าโทรตามใหม่นะลูก วันนี้โทรตามตลอด เขาเลิกเขาออกมาเร็ว
อีก2ยำใช่ไหม
ค่ะสองยำแล้วก็ ยำผ้ากุ้งเมื่อกี้ ยำตะไคร้กุ้งสด อันนี้ยำ
ตัวนี้ก็จะได้ชมเมนูหลากหลายนะครับ ส่วนคลิปไหนที่เมนูน้อยก็แสดงว่า บางทีผมถ่ายแล้วต้องรีบกลับนะครับ แต่บางวันพี่กุ้งก็จะขายยำมาม่ายาวเลยนะ ขายเป็นลัง
แล้วแต่เป็นบางวัน แต่ลูกค้า
แล้วก็วันนี้ต้องพูดเสียงดังนิดนึงเพราะว่า ไปเช็คคลิปดูแล้วเสียงพูดมันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ก็เลย วันนี้ ใช้โทนเสียงที่ดังนิดหนึ่ง สมองผมสับสนไปหมดแล้วครับตอนนี้
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปพี่ นี่ยำทะเล
หอยแครงแบบนี้ก็ดีอย่างนะสะอาดนะครับ ทานไปไม่ต้องกลัวพวกดินพวกโคลนเลยนะ
มันไม่มีตลอดอะพี่ ตามขายตามของ บางทีก็ ช่วงหอยขาดตลาดก็ไม่มีขาย เหมือนกั้งอ่ะถ้าช่วงไหนไม่มีก็ไม่ได้ขาย
เพราะส่วนมากคนขายเขาก็อยากขายเร็วๆเนาะ เขาก็ไม่ค่อยอยากมานั่งแกะด้วย แกะออกมาหายไปเยอะเลยนะ
มันมีขี้โคลนบางทีเราคิดว่ามันหมดแล้วแต่ว่ามันก็มีแต่คือเรื่องของเรื่องคือว่า หนูขายแบบนี้มาตั้งแต่แรกไงแล้วหนูมาเปลี่ยนลูกค้าก็ไม่กินนะพี่
ครับ
ขายลูกหอยต้มมาตั้งแต่แรก แล้วนะคะ ยำมะม่วงปลาสอด
ก็ให้ชมเป็นยำสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ยินเสียงดนตรีแว่วๆมาแล้ว
ได้ยินเสียงดนตรี
ครับ อย่าลืมนะครับพี่กุ้งจะขายทุกวันจะหยุดทุกวันพุธ แล้วก็วันที่ ป่วย ซึ่งช่วงนี้ร่างกายดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ ถ้า FC ท่านใดที่ชมอยู่ตั้งแต่ต้นก็จะรู้นะครับว่าพี่กุ้งมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่กุ้งจะป่วยนะครับ จะหยุดบ่อย แล้วก็ แอบหนีกลับไปเที่ยวบ้านด้วย
นี่วันนี้พ่อก็โทรชวนอีกแล้วค่ะพี่
<laughs>
เขาบอกมายงชิดตกมากเลยนะ บอกว่าบอกขอเป็นเมษาไอ้พฤศจิสิงหาได้ไหม
เอาของกินมาหลอกลูกสาวกลับบ้านนะ
อยากให้กลับบ้าน บอกว่าไม่มีคนกินไม่มีคนเก็บ
เราจะถ่ายกันจนกว่าพี่กุ้งจะเลิกขายนะครับ ถ้าผมไม่ตายซะก่อน <laughs>
6 ปีแล้วก็เป็นเวลานานเหมือนกันแล้วพี่ไม่รู้จะได้ขายถึงกี่ปี
ไว้มีอายุเยอะๆก็กลับไปทำสวนที่บ้านเนาะ
ใช่จ้ะ
พักผ่อนในบั้นปลายชีวิต
ทำไร่ทำสวน
สุขภาพมันจะได้แข็งแรงขึ้นด้วยไง อากาศมันดี
สงสารลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าถ้าขายก็เลิกขายก็แย่เลย
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้สูตรก็มาจีบๆกันไว้นะครับ เผื่อถ้าพี่กุ้งเลิกขาย จะได้ขอซื้อสูตร
สูตรน้ำยำไม่เท่าไหร่ปัจจัยหลักคือการทำของสดอะพี่ ของที่เลือกออกมาขายอะ
ตั้งใจรักจริงๆอะเนาะ
ใช่ต้องทำเลือกของสดแล้วก็มันก็ขายได้ตัวของมันเอง
เห็นอย่างนี้พี่กุ้งก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับอันนี้ FC ส่วนมากจะ มาสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันนะ ถ้าเท่ากับว่าเหมือนก็เป็น พี่เป็นน้องกันไปเลยนะครับเพราะว่า
ใช่เหมือนแบบว่าเราไม่ได้เป็นลูกค้ากับแม่ค้าอย่างเดียวไงพี่
เราไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าจะขายของอย่างเดียวเนาะ
เขาก็จะ ลูกค้าที่มาก็จะสไตล์แบบว่าเป็นแบบเนี้ย
ครับ มีอะไรก็จะขนมาฝากกันมีผักมี ขนมนมเนยก็จะขนมาฝากกันนะครับ
บางทีก็ไม่ทันใจคนดูเนาะแต่หนูก็ทำได้แค่นี้แหละ
ก็เอาเท่าที่เราทำไหวอะเนาะ โอ้โหนี่นะครับ
อันนี้ยำมะม่วงปลากรอบ
อย่างนี้พี่กุ้งขายเท่าไหร่เอ่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับ
ช่วงนี้มะม่วงไม่แพงก็ให้กินเยอะพี่ ถ้ามะม่วงโล70ก็จะอาจจะน้อยกว่านี้
พรุ่งนี้แนวโน้ม รถน่าจะเยอะนะ
ใช่พรุ่งนี้วันหยุด
โอเคครับก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านยำยามเย็น ช่วงไหนแดดที่ว่าแดดร่มลมตกเร็วหน่อยพี่กุ้งก็จะออกเร็วนะครับส่วนถ้าแดด ร้อนๆอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ขายทุกวันแน่นอน คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ